สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ห้า พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรแซมสั้นจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์พบกับทางด้านเพชรอดิศักดิ์อดิสากรุ๊ปคู่ที่สองก็จะเป็นฤทธิชัยพอพินพัฒน์พบกับทางด้านเพชรธันวาพุ่มพันม่วง คู่ที่สามก็จะเป็นเกาะเต่าเพชรสมนึกหรือเจ้าเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้พบกับทางด้านทศกัณฐ์ช้างนครศรีและคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีพบกับทางด้านหานสอสักกรินหรือเจ้าหานเพชรเกียรติเพชรนะครับ นี่เป็นคู่มวยในวันนี้แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดแอปพลิเคชันสองสี่ลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับทั้งหมดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมในคำแนะนำ ที่ตรงนี้มีราคาเรทเปิดมาก่อนมันชก สองสาม วันเลยนะครับมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาสดๆจากขอบเวทีบริการฟรี และที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับแอปพลิเคชันสองสี่ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะคู่แรกนั้นเพชรแซมสั้นเป็นต่ออยู่ที่สามสอง คู่ที่สองฤทธิชัยเป็นต่อสิบเอ็ดแปด คู่ที่สามทศกัณฐ์เป็นต่อห้าสี่และ วุฒิกรกับหานไข่ต่อรองนะครับต่อไปมาดูไม่รักไม่ชอบผมนะครับ คู่แรกนั้นเพชรแซมสั้นนักชกจากสุรินทร์ตัวนี้ตีนขวาเนียนหนักแรง แต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างเรทเปิดมาเป็นต่อวันนี้เพชรอดิศักดิ์ก็สไตล์คล้ายๆกันแข้งเนียนแต่ว่ากระดูกเป็นรองนิดๆได้ใหญ่ คู่นี้น่าลงทุนรองครับมวยไม่ห่าง ได้คนละอย่าง เรทเปิดมาผมว่าคนต่ออย่าเสียน้ำลงทุนรองนะครับรองไปที่เพชรอดิศักดิ์อดิสากรุ๊ป คู่ที่สองฤทธิชัยพอมีพอพินพัฒน์ตัวนี้ฝีมือดีหลากหลาย มันหนักศอกคม กระดูกการบันมวยยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้จิตใจดีแล้วก็สู้ตลอดส่วนเพชรธันวาในเขาในแข็งแกร่งอาวุธหลากหลายเช่นเดียวกัน ผมก็ยังชอบไปที่หลักเหลี่ยมของฤทธิชัยพอพินพัฒน์วันนี้ดูดีกว่าเข้าแล้วอีกหนึ่งตัวบางทุนนะครับ คู่ที่สามเกาะเต่าเพชรสมนึกกับทศกัณฐ์เกาะเต่าในประเภทเตะขาต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงศอกคมสู้ดีส่วนทศกัณฐ์นี่เข่าในเหนียวหนึบ ประเภทเกาะติดคิดตังนะผมมองว่ามวยเข่ามาต่อมวยหมัดไม่ดี รองไปที่เกาะเต่านะครับรองไว้มีโอกาสกินเต็ม รองไว้มีโอกาสต่อยเป๋ต่อยเมาพลิกมาเป็นต่อค่อยตัวบางตุนเอาแพ้ชนะก็จะได้ตังค์รองเป็นทีเด็ดในรายการครับวันนี้เกาะเต่าเพชรสมนึก คู่ของรายการวันนี้ครับวุฒิกรสวนน้ำทันคีรีเจอกับหานซอศักริน วุฒิกรในรองแชมป์ประเภทนอกได้ในดีรวดเร็วฉลาดหลักเหลี่ยมดีหานก็ประเภทเขาเกมซ้ายเนียน ฝีมือดีเช่นกันนะครับจากบุรีรัมย์คู่นี้ผมมองว่า หานถึงจะเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าหน้าเสือทีมงานผู้จัดความเขาน่าจะอยู่ ผมชอบที่หานซอศักรินแต่ว่าคู่นี้มวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับ คู่แรกมีโอกาสนับนอกสูงนะครับและคู่กอต่อเพชรสมนึกสองคู่นี้มีโอกาสนับนอกถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้น เพชรอดิศักดิ์อดิศักดิ์กุปเป็นมวยที่น่ารอง คู่ที่สองชอบไปที่หลักเหลี่ยมของฤทธิชัยปอพินพัฒน์คู่ที่สามรองเป็นทีเด็ดครับไปที่เกาะเต่าเพชรสมนึกเข็มสั้นเข็มยาวเป็นลุ้นตลอด เตะขาต่อยหมัดรุนแรงศอกคมลุ้นกินเต็มได้ด้วย และคู่เอกรายการวันนี้ชอบไปที่หานสอศักดินนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ